ถ้าพูดถึงกล้อง Action Cam ที่เขาใช้ถ่ายเวลาไปทำกีฬา Extreme หรือว่าเดินป่าคุณเรียกมันว่าอะไร หลายคนโดยเฉพาะรุ่นผมนะฮะ จะเรียกมันว่า GoPro ก่อนหน้านี้ GoPro เคยเป็นแชมป์กล้อง Action Cam มาก่อน ครองตลาดอันดับหนึ่ง เขาคือราชาแล้วอะที่ไม่มีใครแตะต้องได้เลย แต่วันนี้เชื่อไหมครับว่า GoPro โดนฆ่าเป็นที่เรียบร้อย GoPro เหลือส่วนแบ่งทางการตลาดเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าใครคืออันดับหนึ่งก็คือ DJI นั่นแหละครับ ขึ้นมาเป็นตลาดกล้องแอคชั่นที่ใหญ่ที่สุด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรทำให้ DJI โค่นแชมป์เก่าอย่าง GoPro GoPro พลาดตรงไหน ผมจะเรียกมันว่าเหมือน Kodak Moment
The secret sauce. Executive Espresso.
จังหวะนี้ออมเงิน ยู เอส ดอลลาร์ต้องบัญชี อี เอฟ ซี ดี จาก เอส ซี บี รับดอกเบี้ยสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี เรทดีออมได้ทันที เปิดบัญชี อี เอฟ ซี ดี ที่แอป เอส ซี บี Easy
เวลาพูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายท่านจะพูดถึงมาม่า พูดถึงผงซักฟอกจะพูดคำว่าแฟบ พูดถึงการถ่ายเอกสารก็จะพูดคำว่าซีร็อก พูดถึงกล้องฟิล์มบางท่านก็อาจจะนึกถึงโกดักหรือว่าฟูจิใช่ไหมครับ ผมถามทุกท่านครับว่าถ้าพูดถึงกล้อง Action Cam ที่เขาใช้ถ่ายเวลาไปทำกีฬา extreme หรือว่าเดินป่ากล้องตัวเล็กๆเนี่ย คุณเรียกมันว่าอะไร หลายคนเรียกมันว่า DJI แต่อีกหลายคนโดยเฉพาะรุ่นผมนะฮะ จะเรียกมันว่า GoPro ก่อนหน้านี้ GoPro เคยเป็นแชมป์กล้อง Action Cam มาก่อนครับ เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดเท่ที่สุดครองตลาดอันดับหนึ่ง แต่วันนี้เชื่อไหมครับว่า GoPro โดนฆ่าเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่ตายสนิทครับ เขายังอยู่ในตลาด แต่ส่วนแบ่งทางการตลาดลดลงไปมาก กล้อง Action Cam ในวันนี้ GoPro เหลือส่วนแบ่งทางการตลาดเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าใครคืออันดับหนึ่งก็คือ DJI นั่นแหละครับ ขึ้นมาเป็นตลาดกล้องแอคชั่นที่ใหญ่ที่สุด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กินส่วนแบ่งเกินครึ่งไปเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ อะไรทำให้ DJI จากที่เคยเป็นเพียงแบรนด์อะไหล่โดรนเล็กๆในประเทศจีน ก่อตั้งในหอพักนักศึกษา สามารถก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก ทำรายได้กว่า แปดหมื่น ล้านหยวน และในวันที่พวกเขาถูกมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา เป็นตลาดใหญ่สกัดกั้น พวกเขาแก้เกมนี้อย่างไร อะไรทำให้ DJI โค่นแชมป์เก่าอย่าง GoPro GoPro พลาดตรงไหน วันนี้เป็นบทเรียนผมจะเรียกมันว่าเหมือน Kodak Moment ที่เราเคยได้เรียนรู้กันมาเลยครับ ก่อนอื่นผมอยากพาไปดูตัวเลขอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ คือต้องบอกว่า DJI เนี่ยเขาทำหลายธุรกิจมาก เอาอันแรกก่อนจาก Berg Insight นะครับ เอาตลาดโดรนก่อน วันนี้คนใช้โดรนกันเยอะมากขึ้นนะครับ ทีมงาน The Standard ก็มีโดรนอยู่หลายตัว บินเพื่อถ่ายภาพอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ตลาดโดรนโลกเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นของ DJI บางแหล่งข้อมูลประเมินว่าในตลาดผู้บริโภคโดยเฉพาะอย่างเดียว ไม่นับพวกตลาดอื่นๆ กลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรม DJI อาจจะครองตลาดสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ในตลาดสหรัฐที่เผชิญกับแรงกดดันมหาศาล DJI ก็ยังครองส่วนแบ่งตลาดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าไปดูกล้องครับ เอากล้องแบบว่าทั่วๆไปก่อนละกันเนาะ กล้องวิดีโอซึ่งเป็นฐานที่มั่นของ Sony Panasonic นะครับ ข้อมูลจาก บี ซี เอ็น plus R เป็นบริษัทวิจัยตลาดของญี่ปุ่น เขาบอกว่าส่วนแบ่งตลาดของ DJI พุ่งครับ จาก เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลายเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แซงหน้าตลาดเจ้าเดิมอย่างสิ้นเชิงครับ นั่นหมายความว่าตลาดโดรนเขายึดหัวหาด โอ้แทบจะผูกขาดแล้วก็ว่าได้ ตลาดของกล้องวิดีโอ ซึ่งก่อนหน้านี้มี Sony Panasonic บริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆเช่นเดียวกัน ในขณะที่ตลาด Action Cam ในวันนี้ ก็แซงแล้วเช่นกันครับ รายงานวิจัยตลาดล่าสุดระบุนะครับว่าส่วนแบ่งตลาดโลกของ GoPro ที่เคยเป็นเจ้าตลาดลดลงเหลือเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั่วโลกตอนนี้ถูกถือครองแบรนด์จากจีนครับ ก็คือ DJI แล้วก็ Insta สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าเจาะลึกลงไปครับ ก็จะเห็นว่า DJI เพียงรายเดียวนั้น ครองส่วนแบ่งตลาดกล้อง Action Cam ทั่วโลกสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในตลาดญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน DJI ก็สามารถแซงหน้า GoPro เป็นครั้งแรกครับ โดยครองส่วนแบ่ง สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกของ สองพันยี่สิบห้า ถ้าถามว่า DJI ชนะมุมไหนเนี่ยคำตอบเอาแบบสั้นๆก่อนนะครับ ไม่ได้ชนะด้วยการสร้าง GoPro ที่ดีกว่าในช่วงแรก แต่พวกเขาชนะด้วยกลยุทธ์ครับ คือ GoPro เนี่ยหลายคนเนี่ยเคยใช้นะ ผมก็เคยใช้เหมือนกันนะ ตอนที่มันออกมาใหม่ๆ แล้วกำลังโด่งดังเป็นเจ้าตลาดมากๆเลย เขาเน้นชัดเจนครับ เพราะว่าผู้ก่อตั้งก็ชอบกีฬา extreme เนาะ เน้นไปที่ผู้บริโภคกลุ่มกิจกรรมแล้วก็กีฬา extreme แต่ว่า DJI เขามองคนละแบบ เขาเห็นตลาดที่ใหญ่กว่าและเติบโตเร็วกว่า นั่นก็คือ อินฟลูเอนเซอร์นั่นเองครับ วันนี้ creator หรือว่าบล็อกเกอร์ vlog ต่างๆเนี่ยเปิดตัวนะครับด้วยการใช้กล้องที่เรียกว่า Osmo นั่นเอง ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยว เป็นคนที่ชอบทำรีวิวสินค้า เป็นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมเชื่อว่าทุกคนจะพูดเหมือนกันก็คือใช้ตัวนี้ครับ ก็คือ Osmo Pocket กล้องจิ๋วพร้อม gimbal gimbal เนี่ยคือการที่แก้ปัญหาการเดินถ่าย vlog แล้วมันสั่นไหวนะคือเวลาเราเดินไปเนี่ยแล้วเราสะดุดหัวนะหรือว่าเดินไปเดินมาแล้วบิดไปบิดมาเนี่ยกล้องมันส่ายแล้วเวลาออกมาเป็นวิดีโอจริงๆมันปวดหัว ผมก็เคยใช้นะครับไอ้เจ้า Osmo เนี่ยแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่ามันมี gimbal มันคือ stabilizer ทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันนิ่งมากดูแล้วไม่ปวดหัว แล้วก็เหมาะกับมือใหม่อย่างพวกเราที่ผมอาจจะไม่ได้คล่องมากเนาะมันก็สามารถทำได้ง่าย ถามว่า GoPro มีไหมก็มีนะครับแบบนี้แต่ว่าต้องยอมรับว่าตัว Osmo Pocket เนี่ยมันสะดวกสบายเนาะแล้วก็เป็นเหมือนภาพจำไปแล้วสำหรับคนที่เป็นครีเอเตอร์ในขณะเดียวกันครับเขาตระหนักว่าเสียงคือหัวใจสำคัญ เขาจึงออก DJI ไมโครโฟนไร้สายคุณภาพสูงที่ใช้งานง่ายหลายคนอาจจะเคยเห็นที่เป็นคลิปเนาะเป็นสี่เหลี่ยมๆเนาะแล้วก็มาหนีบอย่างนี้เป็นต้น ผมก็ใช้อยู่หลายครั้งนะครับ คือตอนนี้กลายเป็นว่าพวกครีเอเตอร์อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ใช้เนี่ยครับ Osmo Pocket ทรี แล้วก็ DJI Microphone แค่นี้เอง แค่นี้ก็กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้แล้ว ถ่ายอะไรก็ได้ เป็นชุดเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยา ก็เลยทำให้ GoPro เนี่ยค่อยๆ ลดระดับความนิยมลงไป DJI ดึงผู้ใช้กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดออกจากระบบนิเวศของ GoPro ได้สำเร็จ ก่อนที่จะเปิดตัวกล้อง Osmo Action มาสู้ตรงๆ ในภายหลังนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองย้อนกลับไปสักนิดนึงดีกว่า จะได้เห็นเรื่องราวแล้วก็ผมว่าเป็นบทเรียนที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าสงครามก็ยังไม่จบนะ จริง GoPro เขาก็พยายามจะกลับมาอยู่ แต่ว่าย้อนกลับไปนิดนึงดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ GoPro เคยยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่จริงๆ GoPro ไม่ได้เป็นแค่บริษัทครับ แต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างตลาดใหม่ขึ้นมาทั้งตลาด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสอง ครับ ย้อนกลับไปคุณนิกวูดแมนอยากถ่ายวิดีโอตัวเองตอนโต้คลื่น คือเขาชอบเล่นเซิร์ฟเนาะ แต่พบว่าไม่มีอุปกรณ์ใดตอบโจทย์ วิสัยทัศน์นำไปสู่การเปิดตัว เอช ดี Hero ในปี สองพันเก้า แล้วก็กลยุทธ์การตลาดที่อัจฉริยะมากที่สุดในยุคนั้น ผมเคยเขียนถึงเขาด้วยนะครับ ในหนังสือเล่มแรกของผมเลยเล่มแรกนะ ชื่อ The Secret Ingredient เนี่ยเขียนถึงเขาเลยเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์มากๆเลยในตอนนั้นนะ แล้วก็เขาบอกเลยว่าเวลาคุณคิดอะไรไม่ออกในการทำธุรกิจ ให้กลับมามองที่มือตัวเอง นิ้วของตัวเอง มันมี ดี เอ็น เอ บางอย่างที่เป็นตัวคุณอยู่ แล้วคนอื่นไม่มี และเขาค้นพบว่านั่นแหละคือการรักในกีฬาโต้คลื่น รักในกีฬา extreme แล้วก็อยากถ่ายไอ้ภาพนั้นเก็บไว้ ก็ทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมา GoPro จึงไม่ได้ขายแค่กล้องครับ เขาขายแนวคิดนี้เลย Be a hero นะก็คือบุกเบิกการใช้ user generated content ก็คือบอกว่าทุกคนคือฮีโร่ถ่ายได้ แล้วก็เปลี่ยนผู้ใช้ให้กลายเป็นกองทัพ brand ambassador ผ่าน GoPro Award ให้รางวัลเงินสดแลกกับคลิปสุดขั้วจากผู้ใช้ทั่วโลกนะครับ คนซื้อ GoPro เนี่ยเขาก็เอาไปถ่ายกิจกรรมตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน ไม่ว่าจะเป็นเล่นเซิร์ฟปีนเขานะครับ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย แล้วก็ส่งมาเพื่อชิงรางวัล GoPro ตอนนั้นเนี่ยได้คลังคอนเทนต์การตลาดที่จริงที่สุดในโลกมาแทบจะฟรีเลยคือคนทั่วโลกก็ส่งมาให้ แล้วคอนเทนต์ที่ถูกแชร์ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนกลุ่มใหม่ คนกลุ่มใหม่ก็วนกลับไปข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ย GoPro เป็นเป็นเป็นศาสดา เป็นลัทธินะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นสถาบันเลยด้วยซ้ำ ผมจำได้ว่า GoPro มีรุ่นถัดๆมาเนี่ยเขาเปิดตัวคล้ายๆเวลา Steve Jobs เปิดตัว Apple iPhone อะไรอย่างนั้นเลย ก็คือเอา GoPro กล้องตัวเล็กๆเนี่ยยัดใส่เข้าไปในปากอย่างนี้เลย แล้วก็บอกว่าใส่ในปากก็ถ่ายได้นะใส่บนหัวหมวกกันน็อกทำนู่นทำนี่ถ่ายได้หมดเลย ก็ไม่แปลกใจครับความสำเร็จนั้นส่งผลให้ GoPro พุ่งสู่จุดสูงสุดครับ รายได้ในทะลุ หนึ่งจุดหกสอง พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสิบห้า และมูลค่าหุ้นนะครับเคยพุ่งสูงถึง แปดสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ เขาคือราชาแล้วอะที่ไม่มีใครแตะต้องได้เลย แต่แล้วครับอาณาจักรของ GoPro ก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ เมื่อเรามีผู้ท้าชิงครับ ก็คือ DJI DJI เนี่ยเราอาจจะรู้จักเขาในฐานะบริษัทกล้อง แต่ในความเป็นจริง ดี เอ็น เอ ของพวกเขาไม่ใช่นะเขาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นบริษัทวิศวกรรม แล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี ที่แข็งแกร่ง จุดเริ่มต้นของ DJI ไม่ใช่กล้องแอคชั่นครับ แต่มาจากการเป็นเพียงแบรนด์อะไหล่โดรนเล็กๆ ก่อตั้งในหอพักนักศึกษาในปี สองพันหก โดยแฟรงค์หวังนะครับ และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุด ก็คือย้ายบริษัทไปตั้งที่เซินเจิ้นนั่นเอง การตัดสินใจครั้งนั้นครับทำให้ DJI สามารถเข้าสู่สิ่งที่สำคัญที่สุดในกระบวนการผลิตในโลกยุคใหม่ ก็คือห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแรง มีทั้งห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแรงในเซินเจิ้น เรารู้อยู่แล้วเซินเจิ้นนี่เป็นโรงงานของโลกเนาะ แล้วก็มีบุคลากรด้านฮาร์ดแวร์ที่เก่งที่สุดในโลก รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็ผลิตสินค้าใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว จนก้าวขึ้นมาครองตลาดโดรนทั่วโลกได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้แฟรงค์หวังเน้นได้รับการขนานนามจาก Forbes ว่าเป็นมหาเศรษฐีโดรนคนแรกของโลกเลย เรียกว่าเป็น drone king เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อพวกเขามีฐานที่มั่นคงในตลาดโดรนแล้ว DJI ก็มองหา New S Curve ก็คือมองหาหน้าน้ำใหม่ และนี่คือจุดที่พวกเขาแสดงความแหลมคมมากนะครับในการมองเห็นช่องว่างของตลาด คือ DJI ไม่ได้มองตลาดกล้องแบบเดิมๆ แต่พวกเขามองเห็นการถือกำเนิดของลูกค้ากลุ่มใหม่อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะ กลุ่ม Content Creator นั่นเอง ซึ่งวันนี้แค่ในประเทศไทย Active เนี่ยเขาบอกมี สาม ล้านคนเลยนะ ก่อนหน้านี้ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วไม่มี ถูกไหมวันนี้ใครๆก็เป็น Influ เป็น Creator กันหมด พวกเขาตั้งคำถามครับ เพราะวันนั้นมันมีช่องว่างอยู่ Creator ต้องการอะไร ผมถามทุกท่านเลยที่เป็น Creator เป็น Influencer ที่ใช้ DJI อยู่วันนี้ คุณต้องการอะไร หนึ่ง ต้องการ stability คุณต้องการความนิ่งครับ คือเวลาเราถ่าย vlog เลยเนี่ย เราเดินไปพูดไปถ่ายไป อุปกรณ์ตลาดในตอนนั้นเนี่ยอาจจะทนทานนะ แต่ยังไม่สามารถแก้ปัญหากล้อง jerk อะคือกล้องมันสั่นไหวได้อย่างสมบูรณ์ สอง คือคุณภาพเสียงครับ หรือ Audio สำหรับการเล่าเรื่องเสียงคือหัวใจสำคัญ Creator ต้องการไมโครโฟนที่คมชัด และสำคัญที่สุด พวกเขาไม่ได้เป็นมืออาชีพในการถ่าย เขาต้องการอะไรที่ง่ายที่สุด สาม ครับ convenience ความสะดวก Creator ต้องการอะไรครับในวันนี้ วันนี้เวลาเราเห็นคนถ่ายถือเจ้า DJI เนี่ย เราเห็นอะไรในกล้องครับ เห็นตัวเองครับ คือต้องการเห็นตัวเองตอนถ่ายนั่นเอง และต้องการอุปกรณ์ติดตั้งที่รวดเร็วคือ Quick Setup คือถ้าใครเคยเห็น DJI มันเป็นกล่องแค่นี้เองนะ ตอนผมไปที่ Google เนี่ยผมก็ใช้กล่องตัวเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วสะดวกที่สุดก็คือพอถือออกมาปุ๊บแล้วมันเห็นหน้าตัวเอง คือมันดูเช็คได้ว่าภาพในกล้องเป็นยังไง คือต้องลองคิดภาพว่าถ้าเป็นกล้องในอดีตเนี่ยหรือว่ากล้องแม้กระทั่ง Action Cam เนี่ยเราถ่ายเนี่ยเราไม่ได้อยากเห็นตัวเองถูกไหมฮะเราถ่ายวิว เราถ่ายทะเล เราถ่ายภูเขา เราถ่ายคนที่อยู่ตรงหน้า แต่ว่าวัฒนธรรมการถ่ายมันเปลี่ยนไป เพราะว่า creator เนี่ยต้องการ represent ตัวเอง เอาง่ายที่สุดคุณไปเปิดฟาโรสอย่างเงี้ยทั้งคลิปเกือบชั่วโมงของเขาเวลาเขาไปไกลบ้านเนี่ยเห็นแต่หน้าคุณฟาถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้กล้องที่มันหมุนกลับมาได้แล้วเห็นหน้าตัวเองเนี่ยมันเลยกลายเป็นการตอบโจทย์ pain point ข้อที่ สี่ ก็คือคุณภาพไฟล์ครับหรือว่า image quality คือ creator นี่ไม่ได้ถ่ายแค่กลางแดดนะเขาไปไหนครับเขาไปคาเฟ่เขาไป museum เขาไปบาร์ก็คือแสงมันน้อยในอาคารหรือตอนกลางคืน มันมี pain point เหล่านี้ซึ่งเป็น pain point ใหม่ เป็น demand ใหม่ DJI จึงไม่ได้ใช้กลยุทธ์เข้าไปแข่งขันในทันที แต่พวกเขาใช้กลยุทธ์สร้างระบบนิเวศเพื่อตอบโจทย์ creator กลุ่มนี้โดยเฉพาะครับ ขั้นที่ หนึ่ง ในปี สองพันสิบแปด DJI เปิดตัว Osmo Pocket กล้องจิ๋วที่มาพร้อมกับ gimbal กันสั่นในตัว ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินถ่ายโดยเฉพาะ นี่คือการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ pain point ที่ใหญ่ที่สุดของ creator อย่างตรงจุดนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ครับ DJI ตระหนักว่าเสียงคือครึ่งหนึ่งของวิดีโอเลยด้วยซ้ำก็เลยพัฒนา DJI ไมโครโฟนไร้สาย คุณภาพใช้ได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อง่ายดายก็เป็นเหมือนอะไรที่อาจจะไม่ได้สุดยอดที่สุด แต่ว่าใช้ง่ายที่สุด และ สาม ครับ หลังจากที่ DJI ดึงกลุ่ม creator เข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของพวกเขาได้แล้ว เขาก็เปิดตัว Osmo Action เพื่อลงแข่งในตลาดกล้อง Action โดยตรงในปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง แต่การมาในครั้งนี้นะครับ เขามาในฐานะบริษัทที่เป็นบริษัท อาร์ แอนด์ ดี แล้วคือ Research and Development ทำการบ้านมาพอสมควร แล้วก็ใส่เทคโนโลยีที่แก้ปัญหาที่ตลาดกำลังเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นมีจอหน้าสำหรับ Content Creator อยากเห็นหน้าตัวเองแบบ Real Time คือเล่นสกีไปด้วยเห็นหน้าตัวเองได้ ระบบยึดแม่เหล็กครับ แก้ปัญหาการติดตั้งที่ยุ่งยากแล้วก็ช้าด้วยสกรูแบบเก่า ใช้จุดแข็งด้าน อาร์ แอนด์ ดี ใส่เซ็นเซอร์รับภาพขนาดใหญ่กว่าเดิมเพื่อให้ได้ภาพที่สว่างแล้วก็มี noise น้อยกว่า แล้วก็ออกแบบระบบจัดการความร้อนและแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ทนทานและนานขึ้น นี่คือกลยุทธ์ของ DJI นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเขา copy and development ก็ไม่ผิดอะไรนะ ผมว่าเขาก็เห็นตัวอย่าง แต่ว่าเหมือนกันต่อยอด คือเขาเห็นสิ่งนั้น รับฟังมองเห็นตลาดที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ใช้จุดแข็งของตัวเองที่มีก็คืออยู่ที่เซินเจิ้นไม่ว่าจะเป็นด้าน productivity manufacturing อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ ถามว่าแล้วมันยังไงต่อล่ะ หลังจากนี้สิ่งที่น่าติดตามต่อ ก็ต้องบอกว่าการต่อสู้แบบตัวต่อตัววันนี้ระหว่าง GoPro กับ DJI อาจจะไม่ใช่ภาพนั้นแหละหลังจากนี้นะครับภูมิทัศน์ของปี สองพันสิบห้า หรือว่าหลังจากนี้ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สงครามสองฝ่ายละมันมีผู้ท้าชิงรายใหม่ขึ้นมาครับ เป็นสามก๊กครับ นั่นก็คือ Insta สามหกศูนย์ นะครับ สิ่งที่น่าติดตามก็คือแต่ละคนเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เราลองไปดูแชมป์เก่าอย่าง GoPro ก่อนก็พยายามปรับตัวอยู่เนาะเขาจะกำลัง pivot ครั้งใหญ่นะครับสู่สิ่งที่เรียกว่าบริการแล้วก็ เอ ไอ GoPro เนี่ยตระหนักแล้วว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะในสงครามแบบสเปคชนสเปคได้กับยักษ์ใหญ่ได้ เพราะว่า หนึ่ง ผมว่าหัวใจอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อราคาด้วยนะ อันนี้เป็นทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี วี ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์เครื่องดูดฝุ่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ต้องยอมรับว่าจีนมีข้อได้เปรียบเรื่องของต้นทุนเนาะราคาค่อนข้างดี ซึ่งอันนี้ก็บางท่านก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็น unfair เนาะก็คือภาครัฐอาจจะมีการ subsidize สนับสนุนอันก็เรื่องหนึ่งนะครับ นั่นแหละทำให้ GoPro มองว่าถ้าแข่งแบบนั้นน่ะน่าน่าจะยากนะฮะ เเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้านฮาร์ดแวร์ก่อน สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า GoPro ได้ทำลายวงจร สิบ ปีด้วยการไม่เปิดตัว GoPro Hero สิบสี่ Black มันคือการยอมรับความจริงนะครับว่ามันยากแล้วที่จะแข่งแบบนั้น เขาหันไปเน้นตลาดกลุ่ม niche ที่ยังมีโอกาสแทนที่คู่แข่งอาจจะยังทำได้ไม่ดี เช่น GoPro Max ทู เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแบบ แปด เค เลย หรือว่า GoPro Lit Hero กล้องรุ่นประหยัด ด้านธุรกิจครับ สปอตไลท์ที่แท้จริงของบริษัทนี้ตอนนี้ก็คือเขาหันไปทำ subscription แล้วก็ service คือขายเป็น กล้องเป็นตัวตัวแบบฮาร์ดแวร์เนี่ยมันอาจจะลดลง แต่เขาเชื่อว่ารายได้จากค่าสมาชิกเนี่ยมันเติบโตมา และมีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยพยายามเปลี่ยนตัวเอง จากเป็นบริษัทขายกล้อง นะฮะ product กลายเป็น service ก็คือเป็นบริษัทให้บริการผ่านการสมัครสมาชิกระดับ Premium Plus คนเป็น Content Creator ก็ต้องการมากในระยะหลังๆ ก็คือ Cloud ครับ เราต้องการ Storage ใช่ไหม ก็เป็น Cloud ห้าร้อย กิกะไบต์ แล้วก็กันสั่น Hyper Smooth Pro แล้วก็เขายังมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นไพ่ตายในมุมมองของเขาก็คือ เอ ไอ ครับ วันนี้ เอ ไอ เข้ามา disrupt แทบจะทุกวงการนะในวงการกล้องก็เช่นเดียวกัน เขาได้เปิดตัวโครงการ เอ ไอ Training Licensing Program ก็เลยเชิญชวนสมาชิกที่มีไฟล์วิดีโอรวมกันกว่า สิบสาม ล้านชั่วโมงบนคลาวด์เนี่ยให้เลือกเข้าร่วมเพื่ออนุญาตให้ GoPro นั้นนำ footage ของจริงจากโลกจริงเหล่านี้ไปขายสิทธิ์ต่อให้บริษัทที่กำลังพัฒนา Generative เอ ไอ ยกตัวอย่างเช่น Sora ของ OpenAI อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถามว่าสมาชิกได้อะไร ได้เงินฮะ ได้ส่วนแบ่งด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่คือการ pivot ครั้งสำคัญของ GoPro เขากำลังเปลี่ยนตัวเองจากบริษัทกล้องไปเป็นโบรกเกอร์ ก็คือเป็นนายหน้าข้อมูลวิดีทัศน์ น่าสนใจมากว่า กลยุทธ์นี้มันจะ work หรือไม่ work และมันจะไปต่ออย่างไรนะครับ ไปดูผู้ท้าชิงอีกรายหนึ่งที่วันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะแต่ว่าแนะนำสั้นๆนะครับก็คือ Insta สามหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นแบรนด์จีนเหมือนกันแล้วกำลังใช้ตำราของ DJI ย้อนกลับมาเล่นงาน DJI เองกลยุทธ์ที่หนึ่งคือพันธมิตรพวกเขาจับมือกับแบรนด์ระดับตำนานอย่าง Leica เพื่อร่วมกันพัฒนาเลนส์คือเป็นการยืมความน่าเชื่อถือด้านภาพมาในทันทีก็คล้ายๆกับ โทรศัพท์มือถือหัวเว่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลยุทธ์ที่สองคือสงครามสเปคพวกเขาเป็นผู้นำในการผลักดันสเปคใหม่ๆเช่นกล้องสามร้อยหกสิบองศาความละเอียด แปด เค นั่นเอง กลยุทธ์ที่สามครับคือโจมตีโดยตรงเลยนี่คือการเคลื่อนไหวสำคัญที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า Insta สามหกศูนย์ เนี่ยได้ซุ่มบ่มเพาะแบรนด์โดรนใหม่ครับชื่อว่า Anti Gravity และได้เปิดตัว Anti Gravity เอ วัน เป็นโดรน แปด เค สามร้อยหกสิบ องศาตัวแรกของโลกมันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าพวกเขากำลังเปิดหน้าแนวรบใหม่โดยการบุกโจมตีตลาดหลักของ DJI ก็คือโดรนนั่นเองซึ่งก็คงต้องติดตามต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วผู้นำคนปัจจุบันอย่าง DJI ล่ะเขาทำอะไรอยู่ ในเมื่อเขาเป็นผู้นำแล้วชนะสงครามกล้องแอคชั่นชนะสงครามกล้องหลายอย่างแล้วเขาก็เผชิญโจทย์ใหม่เช่นเดียวกันคือพอเป็นเป็นผู้นำเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นตัวเลขที่เขาครองส่วนแบ่งทางการตลาดเยอะมากโดยเฉพาะโดรนเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย พูดง่ายๆก็คือมันเริ่มอิ่มตัว คือมันจะไปหาตลาดที่ไหนกับสองคือพอยิ่งดังนะครับยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวก็ถูกแบนในสหรัฐได้ง่ายหรือว่ามีความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์คำตอบของพวกเขาก็คือ diversify ครับเขากำลังกระจายความเสี่ยง เขาใช้เทคโนโลยีหลักนะครับเช่นกันสั่นแบตเตอรี่การหลบหลีกที่มีอยู่แล้วก็บุกเข้าไปสู่ตลาดใหม่ๆวันนี้คุณก็จะเห็นครับว่า DJI ไม่ได้มีแค่กล้องแล้ว เขากำลังไปทำ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น เขากำลังไปทำระบบขับเคลื่อนจักรยานไฟฟ้า และตลาดที่ใหญ่มากก็คือตลาด Enterprise ตลาดของบริษัทเช่นอุตสาหกรรมเหมืองแร่อย่างนี้เป็นต้นคือต่อยอดไปเรื่อยๆเป้าหมายของ DJI ก็คืออยากจะเป็นเหมือน Sony หรือว่า Xiaomi แห่งโลกฮาร์ดแวร์พรีเมียมก็คือการสร้างระบบนิเวศของอุปกรณ์อัจฉริยะที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดนั่นเองครับบทสรุปครับการแข่งขันในตลาด Action Camera ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่ใช่การต่อสู้เพื่อรักษาบัลลังก์ของ GoPro อย่างเดียวและแต่เป็นสงครามครั้งใหม่ระหว่างยักษ์ใหญ่จากจีนด้วยกันเองก็คือ DJI แล้วก็ Insta สามหกศูนย์ นะครับแต่ว่าบทเรียนสำหรับพวกเราทุกท่านเนี่ยผมว่ามันชัดเจนมากเลยในฐานะคนคนหนึ่งที่เคยติดตามเรื่องของ GoPro แล้วก็มีกล้อง GoPro แล้วผมเคยเขียนถึงเรื่อง GoPro แล้วก็เป็นบทเรียนที่มีความสำเร็จมากในยุคนั้นเนี่ย มันสอนกันว่าการเป็นผู้สร้างตลาด ก็คือการเป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้ที่แผ้วถางทางเนี่ย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากคนเรียกกล้องว่ากล้อง GoPro มันไม่ได้การันตีความสำเร็จอีกต่อไปครับ มันไม่ได้บอกว่าความสำเร็จที่คุณเป็นคนเริ่มต้น เหมือนชื่อแฟบอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยวันนี้แฟบก็ไม่ได้เป็นผู้นำในตลาดถูกไหมครับ มันไม่ได้บอกเลยครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะไปต่อได้ ถ้าเกิดคุณหยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็หยุดรับฟังเสียงลูกค้า หรือว่าจับสัญญาณของตลาดใหม่ๆ DJI ครับสอนเราว่าการมี อาร์ แอนด์ ดี ที่แข็งแกร่ง การมี manufacturing capability ที่ดี และสำคัญที่สุดก็คือการมองเห็นตลาด และการกล้าแก้ pain point ของลูกค้าอย่างจริงจัง คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการล้มผู้นำในตลาด ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนแรกที่ทำสิ่งนั้น อาจจะเป็นคนที่สอง คนที่สาม เป็น fast follower ก็ได้ แต่เป็นคนที่ต่อยอดและมองเห็น pain point เช่นเดียวกันครับ Insta สามหกศูนย์ ตอนนี้ผมว่าก็น่าติดตาม เราอาจจะได้บทเรียนจากเขาก็ได้ ว่าไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณก็จะเจอผู้ท้าชิงรายใหม่ที่หิวกระหายกว่า และก็พร้อมที่จะใช้กลยุทธ์ต่างๆ ย้อนกลับมาโจมตีคุณเสมอ และนี่เป็นคำถามที่ผมโยนกลับไปให้กับทุกท่านนะครับว่าสำหรับผู้ประกอบการไทยในวันนี้คุณอยู่ตรงไหน คุณจะเป็นคนที่รักษาความได้เปรียบเดิม หรือคุณจะสร้างเกมใหม่ขึ้นมาเอง เหมือนที่ DJI ทำได้ สวัสดีครับ